ตอนนี้นะคะ Gemini สามารถที่จะเปลี่ยนข้อมูลเยอะๆของเรานะคะ ให้กลายไปเป็นกราฟหรืออินโฟกราฟิกง่ายๆได้ภายในเวลาไม่กี่นาที แล้วมีอีกเครื่องมือหนึ่งที่ครูน้ำใช้บ่อยมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือ Canva Code นะคะ ซึ่งสามารถที่จะสร้างอินโฟกราฟิกได้ไม่แพ้กันเลย ในคลิปนี้ครูน้ำเลยอยากจะให้ทุกคนได้เรียนรู้ทั้ง 2 เครื่องมือไปด้วยกันเลย ว่าแต่ละตัวเนี่ยจะมีจุดเด่นแล้วก็วิธีการใช้งานยังไงบ้างนะคะ รวมถึงวิธีการ Export นำออกไปใช้งานในรูปแบบของ PDF ก่อนจะเริ่มกันนะคะ ครูน้ำอยากจะฝากส่งกำลังใจด้วยการกดติดตามช่อง DesignMeee ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้พบกันในครั้งต่อๆไป บางคนอาจจะยังสงสัยว่าอินโฟกราฟิกคืออะไรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอินโฟกราฟิกก็มาจากคำว่า information บวก graphic design คือการนำข้อมูลตัวเลขหรือเนื้อหาต่างๆนะคะ มาสื่อสารในรูปแบบของ graphic design ที่เป็นภาพกราฟ หรือไอคอนต่างๆทำให้เราเนี่ยเข้าใจง่าย ช่วยให้เราเนี่ยสามารถเล่าเรื่องยากๆให้กลายเป็นเรื่องง่ายได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ทั้ง 2 เครื่องมือเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Gemini แล้วก็ Canva Code พร้อมกับวิธีการเซฟเพื่อนำออกไปใช้ในรูปแบบของ PDF กันนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ Gemini ตัวอัปเดตกันก่อนดีกว่าค่ะ เข้ามาที่หน้า Home ของ Google Gemini กันเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน 2.5 Pro นะคะ วิธีการใช้งานในการสร้างอินโฟกราฟิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะ สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องเลือกเป็น Canvas นะคะ โดยการเข้ามาที่เครื่องมือแล้วก็เลือก Canvas เดี๋ยวครูน้ำจะยกตัวอย่างให้เขาเนี่ย research ข้อมูลก่อนที่จะไปสร้างอินโฟกราฟิกนะคะ สมมุติว่าเราจะนำเสนอข้อมูลประชากรไทยนะคะในปี 2568 แล้วกันนะ ก็ให้เขาสรุปเป็นข้อมูลให้กับเราก่อน โดยครูน้ำจะใส่ prompt นะคะไปว่าสรุปจำนวนประชากรไทยปี 2568 ให้หน่อยนะ โดยแบ่งเป็นชายหญิงและแบ่งไปตามช่วงอายุภูมิภาคต่างๆในประเทศไทยแล้วกันนะคะ หลังจากนั้นให้เขาประมวลผลออกมาเป็นข้อมูลใน Canvas ก่อนนะคะ ซึ่งในขั้นตอนนี้ถ้าเกิดใครมีข้อมูลของตัวเองอยู่แล้วเนี่ย หรือว่าอยากจะให้ Gemini เนี่ยช่วยสรุปเนื้อหาสาระหรือสรุปหนังสือใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะใส่คำสั่งนะตามความต้องการของเราเข้าไปได้เลย หรือว่าใส่ข้อมูลของเราเข้าไปได้เลย ของครูน้ำเนี่ยก็ให้เขาช่วยสรุปข้อมูลของประชากรไทยนะคะ ก็จะออกมาเป็นข้อมูลใน Canvas ทางด้านขวามือเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำข้อมูลเนี่ยทำเป็นอินโฟกราฟิกกัน โดยวิธีการง่ายมากๆค่ะ แค่คลิกเดียวนะ ให้เราเข้าไปที่สร้างนะคะ ทางด้านขวามือบน แล้วเราจะเห็นคำสั่งอินโฟกราฟิกเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะมีตั้งแต่การทำอินโฟกราฟิก การทำเป็นในลักษณะของหน้าเว็บ หรือการนำข้อมูลเนี่ยมาทำเป็นแบบทดสอบก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในที่นี้ครูน้ำจะเลือกอินโฟกราฟิกเลยค่ะ เขาจะ process ข้อมูลนะคะ ออกมาให้เราเป็นในรูปแบบของอินโฟกราฟิกอย่างรวดเร็วเลยค่ะ นี่นะคะ ก็สรุปเป็นประชากรไทยปี 2568 นะ ปัจจุบันนะคะมีประชากร 65 กว่าล้านคนนะคะ เราก็สามารถที่จะดูกราฟต่างๆได้ อย่างที่ครูน้ำให้โจทย์ไปก็คือให้แสดงผลออกมาเป็นชายหญิง และช่วงอายุ แล้วก็จำนวนประชากรแต่ละภูมิภาคด้วย นี่เขาก็ทำออกมาให้ครบถ้วนมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากที่จะปรับแต่งในเรื่องของโทนสีก็ยังสามารถที่จะทำได้นะคะ ครูน้ำก็ใส่คำสั่งเข้าไป ง่ายๆเลยค่ะ เหมือนเรา brief graphic designer เลยนะคะ ช่วยปรับเป็นโทนสีแบบแนว corporate แนว corporate เนี่ยมันจะออกเป็นในแนวที่แบบค่อนข้างจะเป็นทางการนิดนึงนะคะ ก็เลยจะใช้คำนี้ แล้วก็ระบุออกไปว่าเป็นโทนเข้มนะคะ แล้วก็เพิ่มไอคอนเพศชายเพศหญิงเข้าไปด้วย และในช่วงท้ายเนี่ยอยากให้เขาเพิ่มกราฟของจำนวนประชากรย้อนหลัง 10 ปีด้วยนะคะ จนถึงปัจจุบันเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะคะ เราสามารถที่จะปรับแต่งกราฟ แล้วก็ปรับแต่งในส่วนของข้อมูลได้ค่ะ หลังจากนั้นกดส่งเลยค่ะ ในส่วนของ Gemini Code เองเนี่ยนะคะ ก็ถือว่า process ได้ค่อนข้างรวดเร็วเหมือนกันนะคะ ใช้เวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง ก็จะออกมาเป็นอินโฟกราฟิกที่ปรับปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คุณน้ำก็เช็คสักนิดนึงนะคะ โอเค เพิ่มในส่วนของไอคอนเพศชายเพศหญิงเข้าไปด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะให้เพิ่มไอคอนอื่นๆเนี่ยก็ลองระบุเข้าไปได้นะคะ แล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยค่ะที่คุณน้ำเติมเข้ามานะ อยากจะให้แสดงกราฟที่เป็นจำนวนประชากรย้อนหลัง 10 ปีนี่อย่างที่เราเห็นกันเลยนะคะ กราฟดิ่งลงเลยค่ะตอนนี้ <laughs> นะคะจำนวนการเกิดค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะ ก็ถือว่าข้อมูลครบถ้วนนะคะ ในส่วนของการนำไปใช้ตรงนี้ง่ายมากอีกเช่นเดียวกันนะคะ ให้เรามองไปที่ทางด้านขวาบนเลย กดแชร์นะคะ สามารถที่จะแชร์ไปที่Facebook นะคะโซเชียลมีเดียต่างๆ ได้นะคะ หรือว่า Copy link เนี่ยนะคะ ออกไปเพื่อใช้งานอื่นๆได้ เดี๋ยวเราจะลองแปะเบราว์เซอร์ดูนะคะ นี่เราก็สามารถที่จะส่งเป็นลิงก์นี้ให้กับคนอื่นได้นะคะ หรือว่าใครจะ Copy code เอาไปแปะในเว็บไซต์ หรือว่าในช่องทางอื่นๆ ได้อีกด้วย ทีนี้ถ้าเกิดใครอยากจะนำกราฟเนี่ยไปใช้เป็นไฟล์ PDF บ้างนะคะ จะสามารถทำยังไงได้นะ ถ้าเกิดเราเข้ามาที่แชร์เนี่ยเราก็จะไม่เห็นนะปุ่ม save ที่ไปเป็น PDF นะคะ วิธีการง่ายๆเลยก็คือให้เราเนี่ยลอง search หาซอฟต์แวร์นะคะที่แปลงไฟล์ html นะคะ หรือว่าไฟล์ที่แบบโชว์แสดงผลในรูปแบบของเว็บไซต์เนี่ยไปเป็น PDF เลือกมาสักหนึ่งเว็บไซต์แล้วกันนะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญต้องให้เขามีปุ่มตรงนี้ด้วยนะคะ html code แล้วก็ select all หรือว่าเลือกทั้งหมดนะคะ แล้วก็ copy code ใน Gemini ออกมาวางใน html code นะคะ ตรงนี้ได้เลย หลังจากนั้นเขาก็จะ process สักครู่นะคะ เราจะเห็นไฟล์ที่ปรากฏขึ้นมาเลยนะคะ เป็น 1 หน้ากระดาษนะ คุณน้ำก็จะเซฟลงเครื่องนะคะ และไฟล์ PDF ที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็วิธีการนำออกไปใช้งานเผื่อใครจะใช้งานในรูปแบบของ PDF เรียกได้ว่า Gemini เนี่ยสามารถที่จะเริ่มต้นสร้างได้ตั้งแต่ตัวฟรีเลย แต่ว่าคุณน้ำสร้างไปประมาณสัก2กราฟนะคะ เครดิตก็หมดแล้วนะ <laughs> สำหรับใครที่ใช้ตัวฟรีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเรียนรู้ AI ตัวอื่นๆ ไว้ด้วยมันก็จะเป็นประโยชน์ เราก็สามารถที่จะมาสร้างอินโฟกราฟิกนะคะใน Canva Code ต่อได้ในทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดู Canva Code กันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะสามารถสร้างได้ไวได้สวยเหมือนกับ Gemini หรือเปล่า ล็อกอินเข้ามาที่หน้า Home ของ Canva เลือก Canva AI เลย และเลือก Canva Code แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องรู้ก่อนเลยนะคะ ก็คือ Gemini เนี่ยเขาจะเป็นในลักษณะของแชทบอทพูดคุยตอบคำถาม Research ข้อมูล รวมถึงการสร้างคลิปวิดีโอภาพนิ่งต่างๆ ได้ แต่ว่าในส่วนของ Canva Code นะคะ ในส่วนของ Canva Code เองเนี่ยเขาจะโฟกัสไปที่การสร้างโค้ดไม่ว่าจะเป็นการสร้างแอปพลิเคชันเว็บนะคะ อย่างที่เราเห็นด้านล่างเนี่ยเขาก็สามารถสร้างได้ตั้งแต่เกม Flash Card Digital Card นะคะ หรือว่าตารางแสดงผลต่างๆ จะไม่ได้เป็นในรูปแบบของบอทที่แชทคุยหรือว่า research ข้อมูลโดยตรงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะใช้ Canva Code ในการสร้างอินโฟกราฟิกเนี่ยเราจึงต้องใส่คำสั่งในการที่จะสร้างอินโฟกราฟิกเข้าไปให้ครบถ้วน พร้อมกับข้อมูลหรือว่าอยากจะให้เขาแสดงผลนะคะ รูปภาพหรือว่ากราฟของอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องใส่คำสั่งเข้าไปเลย ซึ่งคุณน้ำจะลองใส่คำสั่งเข้าไปให้ครบถ้วนดูนะคะ ลองให้เขาเนี่ยสร้างอินโฟกราฟิกนะคะ เป็นในแบบกราฟรูปโดนัทอย่างที่เราเห็นแสดงผลใน Gemini ไป แสดงจำนวนประชากรไทยปี 2568 ก็คืออันเนี้ยจะ Copy โจทย์จาก Gemini เนี่ยเข้ามาเลยนะคะ โดยให้เขาเนี่ยสร้างออกมาเป็นกราฟเลย พร้อมทั้งโทนสี corporate tone นะคะนี่คุณน้ำจะใส่ข้อมูลไปให้ครบถ้วนทีเดียวเลย เพื่อเปรียบเทียบกันนะคะ หลังจากนั้นก็กด enter เลย Canva Code เองเขาก็จะประมวลผลก็ใช้เวลาพอๆกันนะคะกับ Gemini เลย โดยจังหวะพอดีคุณน้ำมาเปิดซอฟต์แวร์เยอะนิดนึง เหมือนกับเขาจะค้างไปนิดนึงนะ เลยพิมพ์ใส่คำสั่งเพิ่มไปนะว่าช่วยแสดงกราฟด้วยนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะประมวลผลออกมาเป็นกราฟเรียบร้อยแล้วนะคะ มีไอคอนแบ่งชายหญิงนะคะ แล้วก็กราฟแนวโน้มของประชากรไทยนะ อย่างที่เราเห็นแต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่คุณน้ำบอกไปนะคะ ช่วงต้นเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็น AI ที่เหมาะกับการ research อาจจะไม่ได้อัปเดตเท่ากับ ChatGPT หรือว่า Gemini คุณน้ำเลยลอง recheck ข้อมูลจาก Google ดูนะจำนวนประชากรในปีนี้นะคะว่ามีจำนวนประมาณเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะคะ ก็จะประมาณ 65 ล้านคนข้อมูลจาก Google นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Gemini เนี่ยข้อมูลเขาจะค่อนข้างเป๊ะอยู่แล้วนะ ในส่วนของข้อมูลใน Canva เนี่ยก็จะมีความคลาดเคลื่อนหรือว่าไม่อัปเดตอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะใช้งาน Canva นะคะ เราอาจจะใช้วิธีการโดยการ Research หรือว่าหาข้อมูลจาก Gemini หรือ ChatGPT นะคะมาก่อนก็ได้นะ แล้วก็นำข้อมูลนะคะที่ได้เนี่ยมาใส่ใน Canva อีกทีหนึ่ง จุดเด่นของ Canva ก็คือในเรื่องของงานดีไซน์ต่างๆ เราเห็นได้ว่า AI ในแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีความเชี่ยวชาญนะในแต่ละด้านแตกต่างกันไป อย่าง Gemini เองกับ ChatGPT เองเนี่ยเขาก็มีความโดดเด่นที่แตกต่างเช่นกันน้ำเลยจะ Copy ข้อมูลของ Gemini นะคะเข้ามาใน Canva Code เลยว่าขอปรับใช้ข้อมูลที่ถูกต้องด้านล่างนะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูลเข้าไปเลย หลังจากนั้นกด Enter เลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะอัปเดตนะเรียบร้อยนะ เป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ ที่เราได้มาจาก Google Gemini เลย ถ้าอยากปรับในส่วนของ headline นะคะ ก็แค่แชทบอกเลย อันนี้ให้คิดซะว่าเหมือนคุยกับ Graphic Designer เลยนะคะ ว่าจะปรับเปลี่ยนตรงไหน หรือว่าใช้โทนสีหลักเป็น mood and tone ประมาณไหนเนี่ย เราก็สามารถที่จะระบุไปได้นะคะ อันนี้ก็เป็นผลงานของ Canva Code นะคะ ในเรื่องของดีไซน์การทำอินโฟกราฟิกเนี่ยคุณว่าประสิทธิภาพใกล้เคียงกัน ก็แตกต่างกันแค่ Canva Code เนี่ยอาจจะไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อแบบ research ข้อมูลโดยตรงเนี่ยเราก็อาจจะใช้ข้อมูลจากแหล่งที่ถูกต้องอื่นๆนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเรามีข้อมูลอยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้างใน Canva Code โดยตรงได้เลย วิธีการนำออกไปใช้งานนะคะ แค่เลือก Use a Design ตรงนี้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะ Copy Code นะออกไปใช้งานอื่นๆ ก็ได้ ในที่นี้เดี๋ยวคุณน้ำจะเลือก Use in a Design นะคะ แล้วก็ เลือกในรูปแบบของเว็บไซต์แล้วกัน จบงานให้ได้เหมือน Gemini เลยนะคะ ใน Canva นะคะยังสามารถที่จะ preview โทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะ หรือว่า Desktop นะคะคอมพิวเตอร์ก็ได้ หลังจากนั้นนะคะง่ายมาก ๆ ให้กด Public Website กด Public อีกครั้งหนึ่งนะ ให้เขาประมวลผลเป็น Public Link นะคะ แล้วเราสามารถที่จะ Copy Link นี้นะคะ ออกไปใช้งาน หรือว่าส่งให้คนอื่นดูได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของขั้นตอนการทำ PDF วิธีการแปลงไฟล์นะคะ ก็เลยใช้เป็นวิธีเดียวกันนะคะ นั่นคือเข้าไปที่เว็บที่แปลง html ไปเป็นไฟล์ PDF ก็จะ copy code ไปเซฟออกมานะคะ อันนี้ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเหมือนกับที่เราทำใน Gemini เลยนะคะ อันนี้ก็ให้เราเลือกใช้นะตามความถนัดหรือว่าตามความชอบเลย ซึ่งความจริงก็คือให้ผลลัพธ์ที่ไม่ต่างกันมากเลยนะคะ ถ้าเกิดใครทำใน Canva Code นะคะ คุณน้ำจะขอแชร์ trick เพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะคะสำหรับคนที่จะต้องนำงานออกไปใช้ในแบบ Presentation นะคะ หรือว่างานนำเสนอเนี่ย อันนี้จะค่อนข้างดีมาก ๆ เลยนะคะ ให้เราเนี่ยเลือก use in a design แล้วเลือก presentation ค่ะ ทีนี้มันก็จะแสดงผลเป็นแบบเหมือน 16:9 นะ หรือว่าแบบเป็นแนวนอนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาที่เรากด preview full screen ขึ้นมาเนี่ย ในข้อมูลหรือว่ากราฟของเราเนี่ยยังสามารถที่จะ scroll ได้นะคะ เหมือนกับเปิดผ่านเว็บไซต์เลยนะคะ อันนี้คือข้อดีของการทำผ่าน Canva Code เลยนะคะ ก็จะทำให้งานนำเสนอหรือว่างาน Present ของเราเนี่ยน่าสนใจได้มากยิ่งขึ้นเลยค่ะ หวังว่าทุกคนจะนำไอเดียเนี่ยไปต่อยอดเพื่อใช้งานกันได้นะคะ ใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการทำ Presentation ยังไงก็สามารถที่จะ add LINE แอดของ DesignMeee ไว้ได้นะคะ ในทุกคลิปเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้คิดแล้วก็ได้คลิกนะคะ เรียนรู้งานออกแบบที่เป็นมากกว่าเครื่องมือ ใครชอบคอนเทนต์ประมาณนี้นะคะ คุณน้ำอยากจะฝากกดติดตามนะคะ หรือว่าคอมเมนต์กันไว้สักนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน หรือใครอยากจะเลี้ยงชาไข่มุกแก้วเล็กๆให้กับคุณน้ำก็ได้นะคะ ด้วยการสมัครผ่าน Membership ช่อง DesignMeee นะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาเปลี่ยนไอเดียเป็นดีไซน์และเพิ่มมูลค่าแบรนด์ได้ด้วยงานออกแบบกันกับ DesignMeee ค่ะ